จะสา บานและคอยสัญญาแม้ว่าแลกด้วยชีวิตนี้
ห้าสี่สามสอง
อารมณ์ดีแล้วนะจะมีก้านแบบแบบลักษณะแบบ ให้มันมีแบบไม่ใช่แล้วแล้วมา
แล้วที่เดิมแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์กูหรือเปล่า
เขาเรียกว่าเชือดนิ่มๆ
มันเรากระจกไหมเหรอ
คอหักแล้ว ห้าสี่สามสอง
มุกเดียว นี่นะมุก
ไว้ให้แทนรับหน้าก็ได้
แล้วก็
ไอ้จังหวะที่แบบเขาล้มอ่ะ
ขอลอกกระจกเลยจ้ะขอลอกกระจกเลยดิ
เลมเอากระจกออกไปหน่อยดิ
เอาออกเลยเหรอ
ไหนลองพูดอ่ะ
ไม่อยากตาย ก็เข้ามาครับ
จะคุ้มครองปกป้องเธอทุกวินาที